อ่าก็ต้องหวัดดี เพื่อนๆชาว War-Siam ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ตามกิจกรรมที่ พี่คนนึงได้โพสต์ไว้เกี่ยวกับปืน คิว แอล บี นะครับ ก็จะมาบอกว่า เขาให้โพสต์ เอ้ย เขาให้ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้สึก ของเซิร์ฟทั้งด้านดีและด้านเสียของ War-Siam เอา ด้านดีก่อนละกัน ด้านดีผมว่าเซิร์ฟนี้ โอเคนะครับ เป็น พี วี พี แบบ สมบูรณ์ดีก็จะพูดยังไงเดี๋ยวแบบ ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟ พี วี พี บวกแนวฟาร์มก็ถือว่าใช้ได้เล่นกับเพื่อนเล่นกับ คนในกลุ่มหรือว่าจะเป็นแบบหาเพื่อนเล่นด้วย ก็ เซิร์ฟนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วน ของต่างๆ โดยส่วนตัวคิดว่า ถ้าคนไม่มีตังค์แล้วแบบ ไปเล่นเซิร์ฟ พี พี อย่างนี้เจอพวกชุดทอหรือว่าแบบพวก เรียกว่าเป็นชุดที่แบบของแรๆหน่อยเทพๆหน่อย ก็อาจจะสู้ไม่ค่อยได้นิดนึง เพราะว่า ยิงเขาไม่ค่อยเข้า โปรถามว่าเซิร์ฟนี้มีไหมบอกได้เต็มปากเลยครับว่ามีแน่นอน ใช้คำพูดนี้ได้เลย เพราะ มันก็แน่นอนแหละโปร War-Z นะ คนไทยมันก็มีโปรทุกคน ไม่ใช่มีโปรทุกคนดิ ความคิดไม่เหมือนกัน เออ อย่างนี้ดีกว่า ว่าเซิร์ฟ พี พี มันเป็นเซิร์ฟสาธารณะนะ ใครจะทำอะไรก็ได้ มันก็แล้วแต่คน ก็ แล้วแต่จิตสำนึกครับว่า จะทำยังไงก็แล้วแต่เขา ถ้าคิดได้ก็คงจะไม่เล่นโปรเหมือนผมนี่แหละ แต่ถ้าแบบ คือกะมาขำๆก็คงจะใช้โปรเล่นกัน แต่เซิร์ฟนี้จริงจังก็ไม่น่าเสียหายนะ เพราะว่าเล่นไปด้วยทำทุนได้ด้วย มีของแรมาก็ไปขาย ได้อะไรดีๆมาก็ไปขาย ก็ทำทุนได้ตังมาปั่นตัวปั่นอะไรต่อ ก็โอเคอะครับ ถือว่าเซิร์ฟนี้ ใช้ได้ในระดับหนึ่ง แถมเปิดมาสองปีแล้วด้วย ขอให้เซิร์ฟนี้เปิดไปนานๆนะครับผม <laughs> ไปแล้ว บาย